กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่เตียงก็มาอยู่บ้านดงน้ำด่วนนครไกรสรพรหมวิหารเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มีอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องที่เพิ่นทุกข์ยากขาดแคลนแล้วก็มาขออาศัยที่เพิ่นอยู่ในนี่แหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เตียงก็สิเข้าไปสอบถามเบิ่งเพิ่นพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะความเป็นไปเป็นมามันเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยสบายดี โดยสบายดีสบายดี เดี๋ยวขออนุญาตนี่ไม่แน่ อันเจ้าชื่อหยังน้อ
ชื่อนางไง
นางใหญ่
แม่น
อายุจักปีแหละ
35 ปี
35 ปี โอ้อยู่กันกับไผจักคนอยู่ในเรือนนั่น
สามคน
สามคนอ๋อกับไผแน่
ลูก ข้อยผู้หนึ่ง
ลูกผู้หนึ่ง
แม่น
ผัวบ่ได้มีบ่ซะ
บ่ตายแล้ว
ผัวตาย อ๋อ
ปะกันแต่เฮิงเราจึงตายปะก่อนแล้วเราจึงตาย ปะกัน
โดย
ได้9 ปีแล้วปะแต่ลูกยังน้อยพุ่น อันนี้พ่ออันนี้พ่อ
โดยแล้วก็อยู่กับพ่อบ่นี่น่ะ
แม่น
อ๋อเลาอายุจักปีแล้วอันนี้
80 ปลาย
80 ปลายแล้ว แม่เด้ซะ
แม่น แม่ก็ได้นั่งอยู่นั่นแหละ
อยู่นำกันนี่
บ่อยู่คนละบ่อนเพิ่นเอาผัวใหม่แล้วปะกันกับพ่อ
อ๋อ
แล้วเป็นครอบครัวไผมัน
โด
สำมะโนไผมัน
ย นี่เลาเว้าบ่ได้บ่นี่
เว้าได้เราบ่ได้ยินหูเรา
เว้าได้แต่บ่ได้ยิน
แม่น
เลาหูหนวกบ่
แม่น
อืม
ปะกันแต่20 ปี
โด
ปะกันกับแม่เขา 20
ย ขอโทษเด้อเลาเป็นหยังกระตุนกระโตเลานี่
เป็นด่าง
อ๋อแต่ก็บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดเนาะ
บ่ได้เจ็บ
โอ้ โดยบัดลูกเจ้าไปไสนะ
อยู่คุ้มขัง
อยู่คุ้มขัง
แม่นละ
เอาเป็นหยังอะน่ะ
ไปเล่นนำหมู่แหละหมู่ก็ ถูกจับสี่ห้าคนเพิ่นก็ถูกนำหมู่
โอ้ถูกจับเรื่องหืดเรื่องยานี่
แต่ว่า
หรือเรื่องหยัง
แม่นั่นเรื่องเพิ่นไปเอาไม้นายครู
อ๋อ
เพิ่นไปเอากับหมู่สองอันแล้ว นายครูก็บ่ได้เอาโทษเอาหนีเพิ่นว่าแล้วแต่เจ้าหน้าที่บ่ให้เสียก็เอาไม้คืนเพิ่นว่า
อ๋อ โดยไปนำหมู่แล้วไปลักไม้นายครู
เพิ่นว่า แม่นนะ แม่นนะแต่ว่านายครู
อ๋อผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
อ๋อจักปีแล้วเพิ่น
19 ปี
โดย และอันน่ะเจ้ามาอยู่นี่นั่นมาที่อยู่ที่เพิ่นบ่นี่น่ะ
ดินนี่บ่
แม่น
แม่นดินเพิ่นแต่ขออยู่
อ๋อ
ซำซาได้นะซำซา
โดยมาอยู่แต่เหิงแล้ว
เจิงแล้ว
อ๋อ
20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีแล้วบ่อยู่นี่น่ะ
แม่น แม่น
ป๊าบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าอยู่ไสซะ
อยู่โพนสูงโพนสิมในบ้านแม่
อยู่บ้านโพนสิมนี่โอ้พี่น้องเอ้ย
แม่นน่ะ
แล้วบัดนี้น่ะอยู่พุ่นน่ะเป็นแนวใดเนาะบ่มีที่มีทางบ่บ่อนอยู่บ่อนเซาก็ได้มาอยู่พี้
เพิ่นก็ ยกย้ายไปอันนั้นเพราะอันแม่เฒ่าเสียแล้วก็ เพิ่นก็บ่ได้
อื
มีดินมีอันนั้นขายเฮ็ดนำแม่เฒ่าแล้วก็บ่มีแล้วเพิ่นก็ลงมาหากินอยู่สวรรค์
ม โดย
เพิ่นก็ลงมาอยู่สวรรค์
โดย โดย อา บัดนี้ก็เจ้าก็มาอยู่นี่แล้วหาคบหากินได้บัดนี้นะ
ก็ไปขายเครื่องซอยอัน เจ้แถวในเมืองนั่นแหละ
อ๋อ
ซอยเฮียแถวในเมือง ซอยเพิ่นขายเครื่องเพิ่นให้เงินเดือนก็เก็บเมี้ยนก็
อ๋อ
มาหาพ่อแล้วก็ บ่ได้ไปเฮ็ดช่วงมาหามีแต่ไปคันไปเฮ็ดก็นอนพุ่นกินอยู่พุ่นบ่ได้เที่ยวเที่ยวก็เงินบ่เหลือ
อื ม อื
ว่าสิเก็บไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พอได้ซื้อพอได้ปั่นบ่อนอยู่ซื้อบ่อนอยู่
ม โดย
เก็บ
อ๋อเนาะบัดนี้ก็เลยอันเจ้ารับจ้างรับบ่ายทั่วไปนี่นำหมู่นี้บ่
โดยแม่นแหละ
อา
ว่าสิเก็บไว้ซื้อก็บางเทื่อพ่อบ่สำบายก็ไปเฝ้าพ่อโรงหมอก็ เบิดแล้วก็ซื้อกินซื้อหยังแล้วก็เบิดบ่พอสิได้เก็บไว้
อื
ก็
ม
ขาดไป
โดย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  นั่นเลาเป็นหยังนะ อ่า
เพิ่น
แล้วที่ว่าเลาเจ็บเลาป่วย
ไปโรงหมอบ่เพิ่นนอนโรงหมอเพิ่นอันนั้นน้ำท่วมปอด
น้ำท่วมปอด
โดยหักเซาแล้ว
อา
จัดยาให้เพิ่นกินประมาณ2เดือนปลาย3เดือนน่ะเซาแล้ว
อา
เพิ่นเซามาได้สิฮอด2ปีแล้ว
โดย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 
เพิ่นไปนอนโรงหมอ9มื้อ
อยู่โรงหมอแขวงนี่บ่
แม่โดยแม่นแหละ
เบิดค่าใช้จ่ายเท่าใดน่ะไปแต่ละเทื่อ
เพิ่นบ่ได้เอานำเพิ่นมีแต่ให้เสียก็ประมาณ
อ๋อ
รวมๆแล้วก็ประมาณ50ปลายแหละเพิ่นเอาแต่ค่าบัตรยมยาเพิ่นช่วยเบิด
โดย โดยอ๋อรัฐเพิ่นช่วยเนาะ
โดยแม่น
โดยโดย บัดข้าวน้ำซ้ำปลาเจ้ากินนี่เดี๋ยวซุมื้อนี้ก็มีอยู่บ่
พ่อไปเอาอยู่วัดมากิน
ลงเอาอยู่วัดมากิน
แม่นแหละคันแบบขาน้อยก็ยังบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกนะ
บ่
บัตรซื้อก็ซื้อบัตรซื้อบ่ทันบัตรได้เงินมาก็ซื้อซื้อข้าวซื้อของกินบัตรบ่ทันก็พ่อก็ไปเอาอยู่วัดมากิน
อื ม โดยโดยโดย พี่น้องเอ้ยแต่พากันนอนนี่อยู่ในนี่บ่สามคนอยู่นี่บ่
นอนพ่อนอนอยู่ในขาน้อยนอนอยู่นี่ผู้เดียวแล้ว
เจ้านอนพุ่นอยู่นี่
แม่นนะ
บ่ได้มีแนวปิดแนวบังบ่กลางคืนน่ะนี่
ก็ เอาผ้าลงแล้วก็เอาผ้าลงแล้วเนาะ
อา
บางเทื่อก็บ่ได้เอาลงบางเทื่อบ่แม่นวันศีลก็บ่ได้เอาลง
โดย อ ยู่ในนี่แหละ20 กว่าปี
แม่นน่ะ
บ่
แม่นน่ะ
อ๋อ โดยมันก็เป็นทางร่มน้อยๆเด้พี่น้องเอ้ย เนาะ รถเที่ยวไปเที่ยวมากลางค่ำกลางคืนก็มีรถเที่ยวอยู่บ่
เที่ยว
ทางนี้ไปสุดบ่หรือว่ามันทะลุไปได้บ่
ทางอันนี้อันไปสอดใส่อันทางปูยางนี่เทิงนี่
อ๋อ
บ่อนต่อพาสปอร์ตนี่
โดย ก็บ่ได้เจ้าก็บ่ย้านบ่เวลาคนขายผ่านไปผ่านมา
ก็ย้านอยู่หั้นแหละบางเทื่อก็
มัน บ่จำเป็นเด้เนาะ
แม่นน่ะ
อา โดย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  พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าหนักหน่วงอยู่เดะเราก็เนาะพี่น้องเนาะ
โด
โธ่ <coughs> พากันอยู่นี่อันนี้เฮือนซานอันนี้น่ะไผปลูกให้นี่เจ้าปลูกเองบ่หรือจั่งใด
อันนั้น อันปกสเพิ่นหาปกสบ้านมาปลูกให้พ่อนี่เฮ็ดกับพ่อน้อยนี่แหละพ่อน้อยก็
อ๋อ โด
ตอกเพิ่นพ่อเพิ่นหาแล้วหาคนหนึ่งพ่อก็ให้เงินเพิ่น100,000
ย โด
ผู้อื่นเพิ่นก็บ่เอาแล้วเพิ่นก็เอา2-3แสนแล้วค่าเฮ็ด
ย อื
แต่ว่า
ม
คนนั้นเพิ่นผัดซอยเลา
อ่าให้เจ้าหน้าที่อยู่บ้านอยู่เมืองหั้นแหละเนาะเพิ่นช่วยเนาะ
โดยปกสบ้านคนหนึ่งมาเฮ็ดให้หาเพิ่นซอยแหน่ตอกจับ
อืม โดยโดย
ซอยแหน่
พี่น้องเอ้ย <coughs> บัดนี้อันน่ะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่พาพ่อเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้ว
กินแล้วกินแล้วกิน
ได้หยังกินมื้อนี้
ได้ป่นปลา
อ๋อ
กับข้าวป่นปลา ปลาแห้ง
ขาทุกข์ยาก
โด
ไปขอเข้าวัดมากินแต่ละมื้อ
ย ขอเข้าวัดมากินแล้วว่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ไปคุมื้อคุมื้อ
โอ้
ออกงานบ่ได้เท่า
โด ย
มันจะไปขอเข้าวัดกิน
80ปลายเลยเนาะ
แม่นล่ะ
มีแต่ไปขอข้าววัดมากินพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะบ่เตียงก็ได้ อันนี้ขอโทษเด้อเลาเป็นมาตั้งแต่เกิดบ่
บ่เฒ่าแล้วจังเป็น
อ๋อ หากะเป็นแหน่ อ๋อ
อายุ40ปลายก็ด่างน้อยหนึ่งแล้วก็ด่างออกด่างออกด่างออกหลาย
อื ม โดยโดยโดย พี่น้องแต่เราก็อันน่ะกินข้าวกินน้ำก็กินได้ปกติอยู่บ่กินหยังก็
โดยกินข้าวแซ่บ
อ๋อ โดยโดย พี่น้องเอ้ยอันนี้หม้องจูพื้นจูไผเจ้าบ่อยู่ใน
แม่นแหละ
อ๋อพี่น้องบัดน้ำในเจ้าใช้อยู่ไส
อยู่หนองน้ำไหลมาแต่เทิงพู้นแม่นล่ะ
ใช้น้ำนอง อา
ล้างถ้วยล้างบวงก็น้ำหนอง
น้ำใช้นะ บัดไฟ
น้ำไหลมาแต่เทิงพู้น
ได้เอาหยังเนือง
เอาเทียนแต่ละคืน
เอาเทียนนี้
โดย
โอ้
เอาเทียน
โดย
บางหนึ่งหั่น คนขายดินข้างเบื้องนั้น ประมาณ10กว่าเมตร15เมตรก็6ล้านแล้วบัดนี้ลดลงมา4ล้านปลาย5ล้านปลายแล้วขาน้อยหาเงินนำบ่ทัน ขาน้อยมีเงินล้านปลาย2ล้านแล้วบัดนี้ว่าสิมาซื้อดินเฮ็ดตูบให้พ่ออยู่เฮ็ดห้องน้ำบัด
โดยโดย
พอดีอันพ่อบัดเจ็บเป็นก็ลงมาเบิ่งพ่อแล้วคนบัดขายก่อน
อื
ขาน้อยหาเงินนำบ่ทัน
ม
ขาน้อย
โดย อันขอโทษเด้ออันเจ้าอันน่ะตั้งเว้าค่อยแบบนี้แต่ใดมาบ่
โดย
อ๋อ
แม่นแหละ
ยันว่ายันพี่น้องเพิ่นบ่ได้ยินหั้นนะ เดี๋ยวเพราะว่าเพิ่นก็อยากเว้าค่อยแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็จั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ายันว่าพี่น้องบ่ได้ยินหั้นนะเนาะ บัดนี้ก็ อันนี้นี่เพิ่นก็เป็นดินของคนอยู่ในบ้านนี่บ่
แม่นแหละ
อ๋อ โดย แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ไล่หนีบ่หรือว่าจั่งใด
ฮอดยามเพิ่น ไล่นี่เพิ่นก็ไล่แล้วเพราะว่าเจ้าของดินเพิ่นนี่อยู่เทิงนี้นี่น้องสาวเพิ่น
อื
บัดนี้แล้วเพิ่นสิคั่วเอาหัวออกแล้วเพิ่นก็ให้เฮาย้ายออกนี้หากยัง
ม โดยแต่ก็บ่รู้ว่าสิให้หนีมื้อใดเนาะ
แม่นโดยเพิ่นฮอดยามเพิ่นคั่วเอาหัวเพิ่นก็ให้หนี
อา โดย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 
ก็ไปหาขออยู่บนใหม่อีกเพราะว่าเฮาบ่มีดินก็เฮาอยากสร้าง
อ้าวเอ้าจั่งใดก็ โดย แต่เราก็ต้องไปย้ายไปอยู่หม้องใหม่อีก
โดยฮะ
อา
ถ้าเฮาอยากสร้างสาก็ยังมันยังบ่หาบ่ทัน
โดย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 
อยากมีเรือนมีดินแหล้ว
อา ครั้งแรกเจ้าน่ะอันน่ะ มีผัวแล้วก็ผัวเจ้าน่ะปะก่อนบ่เพิ่นจึงเสีย
โดย โดย
อ๋อแล้วก็มีลูกคนหนึ่ง
ปะก่อน ลูกเขาน้อย
อา
สองกับเพิ่น
สองคน
ผู้หนึ่งไปเล่นนำหมู่มันเดี๋ยวนี้
อืมคนหนึ่งก็อยู่นำกันบ่เดี๋ยวนี้
คนหนึ่งอยู่นำแม่เฒ่าคนหนึ่งอยู่นำเขาน้อย
จักปีแล้วคนหนึ่ง
ผู้นั้นน่ะบ่21 ปี
21 ปีผู้ชายเบิดบ่หรือผู้หญิง
โดย ผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายหนึ่ง
อา อันผู้ยังอยู่นำเจ้านี่ผู้หญิง
แม่นแหละอยู่นำแม่เฒ่าผู้หญิง
อ๋อเพิ่นบ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนบ่
เข้าห้องป.4
ป.4 บ่
โดย
อ๋อจักปีแล้ว21
แม่น
21 ปีเข้าป.4 โดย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  อา
แล้วเข้าพร้อมกันกับอัน เด็กน้อยในนี่แหละคนในนี่แหละ
โดย
เพิ่นตะกี้เพิ่นก็ไปนำกันแต่20
โดยโดย
กว่าปีขึ้นหลัง
อา อ๋อ
เข้าห้องป.4
โดยโดยโดย แล้วบัดนี้ก็ เจ้าก็ อัน เลี้ยงพ่อนี่มาตั้งแต่ใดมาบ่หรือว่าจั่งใดเจ้ามีพี่น้องจักคนอันนี้
พี่น้องสี่คน
สี่คน
โดยก็
อ๋อ
เสียผู้หนึ่ง อันหาถึงก็น้อยแต่ว่าเสียผู้หนึ่งก็น้อยมีเอื้อยสองมีน้องสองแหละเอื้อยเสียผู้หนึ่งยังเอื้อยผู้เดียว
อื ม แต่ละคนเพิ่นก็พอมีอยู่มีกินน่ะบ่คือหรือว่าเป็นแบบเจ้านี่เบิด
พออยู่พอกินอยู่
พออยู่พอกินมีแต่เจ้านี่บ่ที่ทุกข์ยากแรงเด้ดอก
โดยเพิ่น ก็แม่นแต่ว่า
อ๋อ
เพิ่นก็อยู่ บ้านชอก
อื
ก็ตะกี้เฮือนเพิ่นอยู่ใน
ม
อัน บ้านดอนเซ็งนี่บ้านดอนเซ็ง
โดยโดย สาเหตุมันนี่ ที่เป็นแบบนี้น่ะเป็นเพราะหยังหรือบ่มีมาตั้งแต่เกิดหรือจั่งใด
ก็ มีอยู่
อา
ช่วงหนึ่ง แต่ว่า แบบจากกันกับผัวไปแล้วก็ แบบหาบ่ทันแล้วก็
อา
ลูกยังน้อยแล้วก็คอยเสียหายไปคอยเสียไป
ตั้งแต่อยู่กับลูกกับผัวน่ะพอมีอยู่มีกินอยู่
โดยมี
บัดนี้ตั้งแต่ปะกันกับลูกกับผัวแล้ว ชีวิตก็ค่อย เป็นไปแบบนี้เรื่อยๆจนกระทั่งที่บ่มีหยังเลย
โดยกะ
อา
เหลือกว่านี้น้อยหนึ่งมีดินอยู่ประมาณ20 เมตรนี่แหละ กับเฮือนใหม่อยู่กับผัวมาก็คอยเสียไปเสียไป
อืม โด ย โดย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  อีบาบสงสารแต่พ่อตู้หั้นแหละเนาะเราแบบว่าป๊าต้อง
แม่นน่ะ
หูตาเลาก็เห็นหุ่งอยู่บ่ตอนนี้หรือว่า
เห็นอ่านหนังสือก็ได้
เห็นแต่ว่ามีแต่ว่าหูหนวกซื่อๆหนวกก็หนวกนำพ่อเฒ่านี่แหละเนาะแต่ก่อนเลาก็
โดย
หรือว่าหนวกมาตั้งแต่เกิดบ่หรือจั่งใด
เพิ่นหนวกว่างอายุ20ปลายปี
อายุ20ปลายปีได้หนวก
โดย
อ๋อเป็นหยังคือว่าอายุ20ปลายปีแล้วจั่งหนวก
เพิ่นยิงปืนใหญ่หลาย
สาเหตุ ยิงปืนใหญ่
โดย
อ๋อตั้งแต่คราวอัน
เพิ่นแต่ เพิ่นเป็นทหารโดยเพิ่นเป็นทหารโดย
เพิ่นเป็นทหารตั้งแต่สงครามพู้นบ่นี่นะ อ๋อ
เพิ่นขึ้นไปเพิ่นแล่นนำรถ ไป บ้านจังก็น้อยลืมแหละ
อ๋อทางเซโปนพู้นบ่
ไปนำรถ 66โดยแม่นแหละไปทางหน้าบ้านกระชะกระชังเขาน้อยบ่ฮู้เขาน้อยลืมชื่อแหละ
อ๋อ อื ม
เพิ่นก็ขี่อยู่กรมบัญชาการอัน ค่ายทหารโรงหมอทหารเก่าเลยเพิ่นขี่อยู่หั่นล่ะไปเพิ่นเล่าสู่ฟังหมู่เพิ่นก็พอมีอยู่
โด ย โดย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 
หมู่ไปทหารตะกี้นำกันเพิ่นเห็นเพิ่นก็ทักทายกัน
อาเจ้าเจ้า เจ้า โดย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  เอาซั้นเดี๋ยวข้อยไปเอาข้าวมาให้กินมาไว้ให้นึ่งกินก่อนเด้อ
โดย
จักหน่อยบ่มีข้าวมีน้ำกินเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเราก็เอาข้าวไว้ให้เอื้อยเพิ่นกินเนาะ
โดย โดย
พอได้มากินได้กินประมาณจักมื้อนี่เนาะ
ประมาณอันนี้ก็ได้อยู่5 มื้อ
อาโดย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 
มามื้อละโลกับ
แล้วกับเงิน50,000กีบแหละ ไว้ซื้อแนวคบแนวกินให้พ่อเจ้ากินเด้อเด้อ
โดย
โดยเอ้าอันฝากขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยพู้นแหละเอื้อยจิรารัตน์เนาะเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงไว้ช่วยเหลือเบื้องต้น ฝากขอบอกขอบใจเพิ่นแหน่เอื้อยเว้าส่ำนี้แหละเด้อเอื้อยเด้อ อ่า
ขอบพระคุณหลายๆ
โดย
ที่มา ช่วยให้ข้าน้อยได้อยู่ได้กินต่อไป
โดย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  ไว้ไปซื้อแนวอยู่แนวกินแนวแซ่บๆมาให้พ่อตู้เพิ่นกินแหน่เนาะเพิ่นก็กินได้ทุกอย่างทุกแนวอยู่เนาะ
โดย
โดยโดยโดยเอ้าซั้นจั่งใดก็สู้ๆเด้อเด้อ
โดย
เดี๋ยวเราขอตัวกลับก่อนโดยโดยเอ้าสู้ๆโดยโดย
โดย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนก็ได้สอบถาม เรื่องราวของเลาก็พี่น้องเลาก็บ่มีคือว่าหั้นแหละ สิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าแต่ก่อนก็มีอยู่กับลูกกับผัวเลา บัดนี้เลิกกันพอเลิกกันแล้วก็ค่อย หายไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะลูกก็ไปติดคุก แล้วก็อันตัวเลาก็เลี้ยงพ่อที่หูหนวก อยู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ อันพ่อเลาก็หูหนวกยิงปืนใหญ่หลาย ตั้งแต่คราวสงครามพู้นแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้เลาก็ อยู่กันสองคนสามคนทั้งลูกคนหนึ่งเนาะลูกเลามีสองคนแล้วก็ติดคุกคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยังตอนนี้ก็ขออาศัยที่เพิ่นอยู่นี่แหละอยู่ริมทางนี่แหละพี่น้องเด้ออยู่ในหลังหนองเนาะข้างหลังก็เป็นหนองสระ จักเพิ่นสิได้หนีมื้อใดก็บ่รู้พี่น้องเอ้ยเนาะ ชีวิตเลาก็บ่แน่บ่นอนมาอยู่นี่20ปลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊าถือว่าน้ำในฟืนไฟบ่มีหยังเลยพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะฝากพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้บ่เตียงเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่เตียงเฮ็ดคลิปดีๆให้เบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อข้าวซื้อน้ำไปช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน เจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะ เบิดสุขุทุกคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ยังมีหลายครอบครัวอยู่พี่น้องเนาะที่อยู่นำกันนี่แหละกระต๊อบกระแตบไปซี่แหละพี่น้องเอ้ยประมาณ8-9ครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะเอ้าเดี๋ยวจังใดก็ถ้าชมคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยว่าสิมีไผแน่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ